ไตแบบฟอกกินน้ำเยอะไม่ได้ ต้องกินโปรตีนเยอะกว่าคนปกติ คนที่ฟอกไตเนี่ย บ่งบอกว่าร่างกายของของคนคนนั้นน่ะมันมีของเสียในเลือดเยอะที่มันไม่สามารถขับออกทางไตด้วยร่างกายของตัวเองได้ อาการของคนที่เป็นลักษณะฟอกไตเนี่ยคืออาจจะไตบวมมันแน่นละนะคะไม่สามารถขับพิษขับของเสียขับเลือดเสียออกได้จำเป็นที่จะต้องฟอกการฟอกเลือดก็คือการเอาเอาเลือดภายในของตัวของเราอะค่ะที่มันไม่สะอาดหรือว่าเลือดเป็นพิษอยู่เนี่ยเอาไปทำความสะอาดข้างนอกนะคะไปไปแยกเอาของเสียกับของเอ่อของดีแยกออกจากกันเป็นเป็นเลือดดีเอาเลือดที่ไม่ดีของที่ไม่ดีออกนะคะจากนั้นก็ปั่นเลือดเข้ากลับมาที่ตัวเราเหมือนเดิมนะคะบางคนเนี่ยถ้าไตแบบแน่นๆหรือว่าไตแบบเสื่อมมากๆเนี่ยเขาก็ต้องต้องฟอกตลอดชีวิตหรือบางคนแบบอาทิตย์นึง เอ่อฟอกสองครั้งสามครั้งเนี่ยก็ค่อนข้างหนักการดูแลร่างกายของตัวเองเนี่ยต้องดูแลไตนะคะถ้าถ้าไตเสื่อมเนี่ยคือร่างกายทั่วให้ให้พี่คิดได้เลยว่าทั้งตัวของพี่เนี่ย เสื่อมนะคะเพราะว่าปกติถ้าร่างกาย ยังดีเนี่ยไตมันก็ต้องดีนะคะถ้าร่างกายไม่ดีอ่ะไตมันจะมันจะลงไตหมดเลยของอะไรที่ไม่ดีมันจะมากองอยู่ที่ไตแล้วมันขับออกไม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็กว่าปกตินะเพราะว่าเพราะว่ามันอาจจะขาดสารอาหารไงนะคะคนเป็นไตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจะเลือดจางด้วยแต่ว่าเราต้องต้องเลือกทานโปรตีนที่มันไม่ร้อนไม่ร้อนก็คือชนิดโปรตีนแบบเย็นเช่นไข่ขาวพวกปลาต้มเนี่ยก็กินได้อยู่แต่ว่าถ้าโปรตีนร้อนนะคะสารสกัดต่างๆที่มันเป็นพวกเวย์โปรตีนเนี่ยมันจะเป็นยาร้อนหมดเลยนะคะมันสกัดมันเข้มข้นหรือพวกเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อกุ้งเนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อควายนะคะปลาหมึกอะไรพวกนี้มันจะเป็นโปรตีน แบบร้อนหมดเลยเลี่ยงๆของพวกนั้น คนเป็นไตเนี่ยยังไงก็ต้องปรับอาหารค่ะถ้าไม่ปรับอาหารเนี่ยมันก็ไม่หายเลี่ยงของที่ทำให้เกิดกรดในร่างกายทั้งหมดจากคลิปที่แล้วพี่ไปไปย้อนดูได้นะคะถ้าคนเป็นไตถึงขั้นฟอกอะยุ้ยไม่ค่อยให้กินนะคะเพราะว่าเพราะว่ามันจะ ขับ น้ำออกไม่ได้จะกินชาแบบเนี้ยเยอะไม่ได้นะถ้าจะกินก็กินแค่ครึ่งแก้วแบบอ่อนๆนะคะวันเว้นวันหรือสองวันหนึ่งครั้งส่วนตอแคปเนี่ยจะทานไม่ได้เลยนะตัวนี้มันจะเป็นกระทุ้งพิษแรงให้คนเป็นไตปกตินั่นแหละได้แต่ว่าคนเป็นไตขั้นฟอกเนี่ยไม่แนะนำให้กินแต่ชาเพราะว่ามันต้องจำกัดน้ำด้วยค่ะ